นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการเอาผักลงโต๊ะใหม่ที่ผมได้ทำมาได้รีวิวไปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ตัดพลาสติกปูบ่อนะครับพลาสติกปูบ่อเนี่ย ก็หนึ่งแผ่นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองผืนนะครับทำได้สองโต๊ะนะครับ เมื่อปูเสร็จแล้วก็หนีบข้างๆ ไม่ต้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำที่พื้นที่โต๊ะได้เลยครับ แล้วก็จะไล่ ให้พื้นเนี่ยเรียบ เท่ากัน แล้วก็ดึงเก็บขอบซ้ายขวานะครับ เพื่อให้มันให้มันเท่าเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าคีบให้รอบๆนะครับ ล็อกให้รอบๆโต๊ะเลยนะครับ ไล่พลาสติกให้ดีนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ย A นะครับ แล้วคนน้ำระดับหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับ พอประมาณหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วก็จะตามด้วยปุ๋ย B นะครับ B จะมีสีเขียวนะก็ใส่เท่ากันผมใช้โต๊ะเนี่ยน้ำประมาณ พันห้าร้อย ลิตร ผมใช้ปุ๋ยประมาณหกลิตรอ่ะแล้วเราก็ เอาโฟมลงแล้วที่ก็เริ่มลงต้นได้เลย ต้นกล้าพวกนี้นะครับ ผม ได้ทำการ